โง่เองอ่ะที่คิดว่าไอ้ทานจะไม่มีทางทำตัวสับสอนแบบนั้นกูมันโง่เองอ่ะที่คิดว่าสันดานของผู้ชายมันจะเปลี่ยนกันได้ไอ้ผู้ชายนะและกูก็เป็นผู้ชายกู<า>อ๋อจำทันท,ที่กูก็เป็นผู้ชายกูก็น่าจะรู้ดีที่สุดว่าสุดท้ายมึงก็เอามันม <า S 1> กูมันโง่เองเือนชายเล่นใหญ่เป็นใหญ่จะได้เชื่อไมไม่จบ,ลจบเ,เลิกกันเถอะวะ กูไม่เลิกไงกูก็ไม่เลิกกูไม่ทนแล้วไอ้ฐานอํหลงหลงหลงกูจะต้องอะไรนะกูจะต้องอะไรนะกูเบื่อที่ต้องวิ่งตกูเบื่อที่ต้องไปหน้าโง่วิ่งตามแผนเกมวิ่งตามเกมของแฟนเก่ามึงเต็มทีละกูเป็นผู้ชายนะเว้ยมึงคิดว่ากูต้องรู้สึกยังไงวะที่ต้องทำตัวเป็นคนหวงผัวตามไปทุกที่แบบเนี้ย เฮ้ยพงษ์เจนก่อนมอญไงก็แผนให้เด็กนั่นนั่นแหละมึงไม่ควรไปลงไอ้ทานนะเว้ยแผ่ของเขาเหมือนเขาว่าไงวะแผนอะไรเมื่อทำตัวควายคนอื่นจูงจมูกได้และทานมือหลอกกูคนแรกเลไอ้มื่อตอน่ไอ้ครมึงไม่มึงไม่รัดเพะว่าแค่หมัดตัวเดินในเกมกูไ่คนแรกมันมาเอาจบแล้วหรอจบตรงนี้แล้วเหมือนเขาว่าไงวะแผนอะไร เ่ทำตัวควายคนอื่นจูงจมูกได้และทานมึงจะหลอกกูคนแรกเหไอ้มึงตวมไอ้ทตัวม่ว่แต่ว่ากูอยู่ตอนแ่หมักตัวน้นในเกมกูว่ได้และเป็นหากคนม่ถูกะเาจบแล้วหรอจบตังนี้งานไม่มีทางมาู้ตาแบบเขาว่าไงมีตาหลอกพี่เหรอพี่ทานฟังต้าก่อนนะ ตาไม่ได้อยากหลอกพี่แต่ตาไม่มีทางเลือกต้ามีทางเลือกแต่ต้าเลือกจะหลอกพี่ปล่อยดีวะพี่ทานฟังต้าก่อนนะนี่มันเป็นโอกาสเดียวที่ตาจะได้เจอพี่ทานอีกต้าไม่มีทางเลือกขอแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวทเท่า,ขขา,านั้นมันไม่มีโอกาสอีกแล้วตาครั้งเดียวขอแค่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวมันมีโอกาสแล้วต้าจะเลิกยุ่งกับพี่ <browsing> จริงจริงปั๊มจูบทาน ต้าือทำตัวต่ำๆแบบนี้ได้แล้วการรักสุดๆของข้ไดาไม่มีทางเลือไม่มีมานานแล้วตอนนี้ต้าก็เป็นคด็กมักง่ายที่นอนก,กับใครก็ได้ต่ำต่ำแต่เพราะต้ารักพี่ตา้ตารักพี่ทานนะรักพี่จริงๆพี่มีแฟนใหม่แล้วนะตาชื่อไทยมาจากปบบยังไงพี่ก็ต้องเลิกพี่ไม่มีทางเลือกเหมือนที่ต้าเอง ก็ไม่เคยมีทางเลือกไอเด็กเวนเด็กเว